เชฟฝึกหัดมันก็จะทุลักทุเลงแบบนี้แหละต้องเข้าใจหน่อย
ระวังมือนะ โอเค
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย Oh my gosh
อาหารแลงวันนี้ก็จะง่ายๆ
Wow what are you doing today ซึ้งเลยแปลไม่ออก
อะไร
วันนี้คุณทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้จะทำกับข้าวง่ายๆเพราะว่าค่ำแล้วหิวข้าวมาก
Yeah very very
เพราะว่าลูกสาวเลิกเรียนค่ำ
โอเค ลูกสาวเลิกเรียนค่ำ
นี่ ผัดคะน้าหมูยอ
ว้าว เลิศ
มีเมนูง่ายกว่าคะน้าหมูยอ
อะไรเอ่ย โอ๊ยไม่อยากจะเดาเลยว่าเป็นตำถั่ว โอ๊ย
ไม่ปิ้งไปคิโกะไปดู
โอ้โห
ดูใกล้ๆ
ชื่ออย่างเกาหลี อันนี้เกาอะไรเนี่ย
ดูรู้ไหมอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ปิ้งไปคิโกะ
ปิ้งไปคิโกะ
มา
ไปดูปลาญี่ปุ่นมา
ดูวิธีทำผัดคะน้า
เนี่ย
ง่ายยากนะ
ทำไมอะ
ทำไม่เป็นทำไม่เป็นนะ ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นไม่เป็นนะ
ทำไมอะ
ก็มันไม่เป็น
พามพาม โหตลกจนท้องแข็ง
หมูยอสุกก็เอาคะน้าลงไปเลย
คะน้า แล้วใบอันนั้นคือใบอะไร
ใบคะน้าลงที่หลัง
อ๋ออันนี้คือก้านคะน้า
เราก็ปรุงรส
มีการไอเล็กน้อย
อ๋อ
รูนี้เวลาทำต้องปิดหูดัง
ได้เงินเข้าไปไม่อะไรก็ได้
คนทำก็จะน่าเคร่งเครียดนิดนึงนะคะ
เบาไฟนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็แก๊สมันลงค่ะ
เอาลงไปเลยค่ะเอาใบมันลงมาเลยค่ะ
โอ้ใบมัน
เอาก้านมันลงไปแล้วค่ะ
มั่วตลอดโอ้มั่วตลอด
หมอกกระลวก โอ้
เรียบร้อย
my goodness ฉ่ำกว่านี้มีอีกไหม
มีอะไรก็ผัดใส่ลงไป คะน้าหมูยอ
นิ้วดูนิ้ว
อีกหนึ่งเมนูเด็ด
อีกหนึ่ง
จริงเหรอ
เมนูเด็ด
ตำถั่ว
โอ้ยเมนู signature ตำโหดมันโกรธมา โกรธใครปะเนี่ย
ไขมันกระเพื่อม
วันนี้เราจะเปลี่ยนมือตำนะคะเราคือเชฟบะฝึกหัดในวันนี้ค่ะ
ปาดสะก้อน
อ๋อปาดไงคะ
ปาดขึ้นปาดขึ้นเอาใส่เนี่ยเอานี่ลง
แล้วก็ลงไปเหรอ
ลงไปเลยมะเขือเทศแพงนะเว้ย มะนาวเบาๆเลยโดนมือนะ
เยี่ยเยี่ย
เอาเบียบ
เอาไป
อันเดียวอันเดียวอ่ะ
ทำไม
มันจะเปรี้ยวพอ
แม่ใหญ่ซูใส่ลายแซ่บหลายใส่แล้วจะใส่ลงไปหมดเลย
ใส่ช้อนเดียว โอ้ยเยอะแท้พอ
ช่วยค่ะ
ครึ่งช้อนน่ะ โอ้ยพอมันเต็มแล้วอ่ะ
เอาเหรอทำไมมันไม่ครึ่งให้
ครึ่งนิดเดียวนะคะลูก
ก็เลย โอเคค่ะนิดเดียวค่ะ ยอประมาณนี้
มาเยอะก็เลยเอาอีก โอเค
มันก็
พอ
จริงๆคือเท่าเดิมค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะไปค่ะอย่าตามเหมือนคนไม่มีอะไรค่ะ
ในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนมือตำค่ะ
เพราะอะไรล่ะ
เพราะว่ารำคาญค่ะปรุงรอบนี้รอบที่6ขอชิมนะคะรอบที่6ค่ะ อร่อยอร่อยนิดนึง อร่อยอร่อย
ทำ ไปค่ะไปกินกัน
เอาเลิกพูดทำไม นึกว่าจะชำๆอยู่นะ <laughs> เอามีอะไรบ้างอาหารเย็นง่ายๆของเราแนะนำหน่อย
แน่นอนค่ะ อาหารเย็นง่ายๆของเรามี ผัดคะน้าใส่หมายูหมูยอ นี่ผัวเองเท่เกิน และง่ายไปกว่านั้นค่ะ ทอดปลา
คิโกะ
ปลาคิโกะปลาญี่ปุ่น หรอวะ แล้วก็เมนู signature ประจำปีนี้ค่ะตำไทยค่ะตบมือ
ตำถั่ว
ตำถั่วค่ะตบมืออีกรอบ
อาชิม
สิ่งที่ควรพักที่สุดคือสมองค่ะ
นี่ตำถั่ว
ไม่รู้ ดูไม่ออกเลยว่าตะกร้องหิวข้าว